สวัสดีครับพบกับสุรข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ไม่ใช่คุนย่าหรือดีแลบรายงานล่าสุดนะครับโอ้โหแฟนๆครับรายงานจาก Football Insider ตีข่าวใหญ่นะฮะโดยแหล่งข่าวชี้ว่าแมนยูมั่นใจปิดดีลวิกเตอร์โยเคเรสดาวยิงสปอร์ติ้งลิสบอนได้แล้ว สื่อดังแดนผู้ดีอย่าง Football Insider รายงานความคืบหน้าล่าสุดในตลาดการซื้อขายนักเตะโดยระบุว่าแมนยูยอดทีมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงสำคัญในการคว้าตัววิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าฟอร์มอันตรายของสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เต็มที่แล้วแหล่งข่าววงในใกล้ชิดกับการเจรจาได้เปิดเผยกับ Football Insider อย่างหนักแน่นว่าแมนยูรู้สึกมั่นใจอย่างยิ่งว่าดีลนี้เรียบร้อยแล้วหลังจากได้มีการพูดคุยและเจรจาเบื้องต้นกันมาเป็นระยะเวลาหลายสัปดาห์ก็หน้าทีมชาติสวีเดนในวัย 26 ปีถูกมองว่าเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมแนวรุกของปีศาจแดงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากสโมสรสามารถแต่งตั้งลูเบน อมริมผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของสปอร์ติ้งลิสบอนให้มาคุมทีมได้สำเร็จเนื่องจากทั้งคู่มีความสัมพันธ์อันดีและเคยร่วมงานกันอย่างใกล้ชิดมาแล้วที่โปรตุเกสและตอนนี้ลูเบน อมริมก็มาคุมแมนยูอย่างเป็นทางการ ความจำเป็นในการเสริมคมในแดนหน้าของแมนยูเป็นสิ่งที่ชัดเจนมากที่สุดตลอดทั้งฤดูกาลหลังจากที่ทำประตูยังไม่สม่ำเสมอของลามันโอยลุนและประเด็นสำคัญปัญหาอาการบาดเจ็บของโจโจซึกซี่ทำให้สโมสรต้องหาตัวเลือกใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างเร่งด่วนนอกเหนือจากโยเคเรสไปแสดงยังมีข่าวเชื่อมโยงอยู่ระหว่างการเจรจานักเตะแนวรุกรายอื่นๆด้วยอาทิเช่นมาติอุส คุนย่าของวูลแฮมตันวันเดอร์ซึ่งมีการยืนยันเจตจำนงของสโมสรที่ต้องการเพิ่มมิติและความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกอย่างแท้จริงก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ แม้สโมสรจะยังคงมีความหวังในการคว้าสิทธิ์ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ผ่านการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกซึ่งอาจเป็นปัจจัยสำคัญและปัจจัยเสริมที่ทำให้การย้ายทีมของโยเคเรสน่าดึงดูดยิ่งขึ้นแต่ก็รายงานระบุว่าปัจจัยดังกล่าวไม่ใช่เงื่อนไขชี้ขาดในการเจรจาครั้งนี้แต่อย่างใดกุญแจสำคัญสายสัมพันธ์อโมริมปัจจัยด้านความสัมพันธ์ส่วนตัวของโยเคเรสกับรูเบนอโมริมในตอนนี้อโมริมย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถูกมองว่าเป็นข้อได้เปรียบสำคัญที่ทำให้แมนยูเหนือกว่าคู่แข่งอย่างอาร์เซนอลซึ่งให้ความสนใจในกองหน้าชาวสวีเดนรายนี้เช่นเดียวกันโดยแหล่งข่าวของ Football Insider ยืนยันว่าฝ่ายแมนยูรู้สึกว่าชนะศึกการแย่งชิงตัวโยเคเรสครั้งนี้แล้วและมั่นใจว่าการเซ็นสัญญาจะเสร็จสิ้นในไม่ช้านี้ฟอร์มการถล่มประตูของโยเคเรสในฤดูกาลนี้ถือว่าน่าทึ่งอย่างแท้จริงเขาสร้างสถิติสุดยอดด้วยการยิงไปถึง 52 ลูกพร้อมกับทำอีก 12 แอสซิสต์จากการลงสนามเพียง 48 นัดให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนทำให้เขาได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่อันตรายที่สุดในยุโรปในเวลานี้ จึงเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายว่าทำไมสโมสรชั้นนำทั่วยุโรปจึงต่างแสดงความสนใจอย่างจริงจังในการคว้าตัวเขาเพิ่มเทียมด้วยสถิติที่บ่งชี้ถึงคุณภาพและความเฉียบคมในระดับสูงอย่างไรก็ตามการมาถึงโยเคเรสที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหากเกิดขึ้นจริงอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่ออนาคตของรามุน ฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กและอาจนำไปสู่ความเป็นไปได้ในการย้ายออกของฮอยลุนในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งเป็นอีกประเด็นที่ต้องติดตามต่อไปนะฮะ บทสรุปนะครับก็คือมั่นใจปิดดีลนะฮะยังไม่ปิดดีลนะครับ โดยแหล่งข่าว Football Insider นั้นตีข่าวว่าโยเคเรสนั้นน่าจะย้ายมาอยู่แมนยูนะฮะ คุมแมนยูไม่เกินคริสต์มาสกูรูเชื่อรูเบน อมริมโดนเด้งแม้ได้แชมป์ยูโรปาลีก แฟนผีว่าไง กูรูมั่นใจนะครับแมนยูไม่ปล่อยให้รูเบน อมริมคุมทีมครบเทอมแม้จะพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้หากเขาไม่อาจสร้างผลงานในพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้าได้ดีพอ แมนยูนะครับสร้างผลงานสุดเลวร้ายในลีกซีซั่นนี้โดยเกมล่าสุดพวกเขาก็ทำได้แค่บุกไปเสมอ หรือว่าแชร์แต้มกับบอร์นมัธด้วยผลเสมอ 1-1 แม้เจ้าบ้านจะเหลือ 10 คนในช่วง 20 นาทีสุดท้ายหลังเอวานิสันได้ใบแดงแต่ผีแดงต้องรอนานจนถึงนาทีที่ 90+6 กว่าจะตีเสมอได้จากประตูของรามุสฮอยลุน สำหรับเกมต่อไปนะครับแมนยูจะบุกไปเยือนแอตเลติกบิลเบาทำศึกยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศเกมแรกในวันพฤหัสบดีนี้ซึ่งเป็นรายการที่อาโมริมเน้นโฟกัสมากเป็นพิเศษเพื่อพยายามพาทีมคว้าแชมป์ลงเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าให้ได้ ต่อกรณีการครับเจมี่โอฮาร่าอดีตกองกลางทีมสเปอร์มองว่าแม้กุนซือโปรตุเกสจะมีสัญญาคุมทีมปีศาจแดงจนถึงปี 2027 แต่เขาเชื่อว่าทีมดังแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดจะเปลี่ยนนายใหญ่ก่อนพ้นช่วงคริสต์มาสหากซีซั่นหน้าอโมริมยังสร้างผลงานในพรีเมียร์ลีกไม่ได้ต่อให้เขาจะประสบความสำเร็จทั่วยูโรปาลีกก็ตาม รูเบน อโมริมเสี่ยงตกเก้าอี้ในช่วงคริสต์มาสแมนยูไม่อาจปล่อยให้สถานการณ์เป็นไปเหมือนตอนนี้ได้แม้พวกเขาอาจได้แชมป์ยูโรปาลีกแต่ฟอร์มในลีกของพวกเขาไม่ดีพอโอฮาร่ากล่าวเมื่อวันที่ 28 เมษายนผมมองไม่เห็นเลยว่าสโมสรจะดีขึ้นนักเตะที่อโมริมมีอยู่ไม่ดีพอที่จะเล่นในระบบของเขามีฟอร์มที่ดีในซีซั่นนี้เช่นกันแต่เขาพึ่งพาบรูโน่ เฟอร์นันด์สได้คนเดียวเท่านั้นหรือไม่ก็ต้องอาศัยฮาร์รี่ แม็กไกวร์ขึ้นไปหาโอกาสทำประตูใน 5 นาทีสุดท้าย ตอนนี้เขาไม่ได้กดดันมากนักแต่ซีซั่นหน้าจะสำคัญสำหรับเขาผมไม่คิดว่าเขาจะได้อยู่จนจบซีซั่นท่านี้นะครับนับตั้งแต่เข้ามาคุมทีมแทนเอริก เทนฮากในเดือนพฤศจิกายนอโมริมพาปีศาจแดงชนะแค่ 14 นัดจาก 35 เกมนะฮะ อมริมย้ำไม่ได้บ้าเป้าหมายสูงสุดคือแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่อาจยังไม่ใช่ปีหน้า รูเบน อมริมนะครับผู้จัดการทีมของแมนยูย้ำชัดเป้าหมายสูงสุดคือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ยอมรับว่าอาจยังไม่ใช่ปีหน้า รูเบน อมริมเข้ามารับงานคุมทีมทัพปีศาจแดงในช่วง ระหว่างการแข่งขันฤดูกาลนี้ และดูเหมือนว่าผลงานของทีมจะออกมายังไม่ดีพอ เพราะพวกเขาหล่นไปอยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนอีกครั้งหลังเสมอกับบอร์นมัธในแมตช์ล่าสุดนะครับ ซึ่งหลังจบเกมดังกล่าวรูเบน อมริมได้เปิดเผยว่าอย่างแรกเลยเราต้องโฟกัสที่ตัวเราเองไม่ใช่ทีมอื่นสิ่งต่อมาคือต้องยอมรับว่าเราอยู่ในระดับที่แตกต่างออกไปในตอนนี้แต่จากนั้นเป็นการอธิบายว่าทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้และผมจำได้ว่าตอนที่ผมเริ่มดูพรีเมียร์ลีกมันเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามดังนั้นทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้เราจำเป็นจะต้องมองไปทีละก้าวและพยายามไม่คิดไปข้างหน้ามากจนเกินไป เรามีเป้าหมายสูงสุดคือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและอีกครั้งนะผมไม่ได้บ้าผมรู้ว่ามันจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในปีหน้าแต่เราจะพยายามที่จะสร้างบางอย่างและสิ่งเล็กๆเหล่านี้มีความสำคัญและเราทำกันมาตลอดในปีนี้เราจำเป็นต้องยกระดับในปีหน้า แต่ผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญกับแฟนๆเรารับรู้ถึงมันแต่เราจำเป็นต้องซื่อสัตย์กับพวกเขาและทำงานให้หนักในทุกวัน ด่วนแรดฟอร์ดอาจวืดเล่นให้กับวิลล่าในซีซั่นนี้แล้ว รายงานล่าสุดนะครับมาร์คัส แรดฟอร์ดน่าจะพลาดลงสนามกับวิลล่าในช่วงที่เหลืออยู่ของซีซั่นนี้แล้วเพราะปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังหัวเข่า แรดฟอร์ดประสบปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังหัวเข่าหลังทำพลาดในศึกเกมเอฟคัพรอบรองชนะเลิศที่แพ้คริสตัลพาเลซ 3-0 ที่เวมบลีย์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและอยู่ระหว่างการตรวจประเมินอาการเพิ่มเติมนะครับ BBC Sport สื่ออังกฤษรายงานมาว่ายังไม่มีความคืบหน้าชัดเจนว่าแรดฟอร์ดจะกลับมาลงสนามในฤดูกาลนี้ได้ครั้งหรือไม่เพราะใน 4 เกมสุดท้ายของซีซั่นศูนย์หน้าในวัย 27 ปียังไม่สามารถมีส่วนร่วมในเกมสุดท้ายที่จะบุกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะติดสัญญายืมตัวจากแมนยูดังนั้นเกมรองสุดท้ายจะเปิดรังวิลล่าพาร์ครับการเมืองของท็อตแนมสเปอร์ในวันที่ 18 พฤษภาคมนี้อาจจะเป็นโอกาสเดียวที่แรดฟอร์ดรุ้นขึ้นสนามอย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาดูแล้วไม่มีความเสี่ยงที่จะรีบร้อนใช้งานแรดฟอร์ดขณะนั้นเพราะอูไนเอเมรี่ยังมีตัวเลือกหลักอย่างโอริวัสกินพร้อมใช้งานอยู่แล้วดังนั้นแรดฟอร์ดอาจจะไม่ลงสนามกับวิลล่าอีกแล้วในฤดูกาลนี้เพื่อมุ่งเน้นไปที่การฟื้นตัวให้ทันในการรับใช้ทีมชาติอังกฤษในเดือนมิถุนายนหลังจากกลับคืนสู่ทีมชาติในทีมชุดแรกของโทมัสทูเคิลในเดือนมีนาคมนะฮะ นี่คือสู่ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ 29 เมษายนนะครับ